บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ระออครับระออคุณระคุณไรนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะมีใครแอบข้างๆนะครับผม
นี่นะ FC พี่บ่าวไทโส้นะฮะและในขณะเดียวกันเห็นพี่บ่าวไทโส้เนี่ย
นะครับผม เออ
ได้ข่าวว่าฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม ผมมีเรื่อง
ฝันดีหรือว่าฝันร้ายครับ
ราวเรื่องความฝันมาบอกนะครับ FC เช้านี้นะครับ ผมก็ต้องแจ้ง ทีมงานทันทีนะครับผม
โอ้มีฝันด้วยเหรอ
ผมเป็นคนที่ ไม่มีความลับกับใครนะครับผม
ฝันว่ายังไงนี่
ฝันว่าเห็นงูตัวใหญ่เลย FC
เห็นงูตัวใหญ่
ครับผม
มันคิดเยอะหรือเปล่า
ไม่เห็นงูตัวใหญ่มันจะงูเหลือมนะงูนี่ไม่ใช่งูจงอางนะ งูนี่เป็นงูเหลือมนะ
งูเหลือม
อืม
ไม่ใช่จงอาง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันทำอะไรมันรัดเจ้าไหม
ไม่รัดผมเสียใจมากทำไมมันถึงไม่รัดผมอ่ะ มันต้องรัด
แสดงว่า งูตัวเนี้ยมาให้เห็นแล้วก็ผ่านไป
ไม่เห็นมันนิ่งอยู่กิ่งไม้ มัน เอิ้นกะลวง
อยู่ในกิ่งไม้
<laughs> มันพูดไม่ถูก
โอ
FC
้
มันนอนอยู่กิ่งไม้อ่ะ
มันนอนอยู่ในกิ่งไม้
ใช่ ผมแปลกใจทำไมมันถึงมันไม่ไล่ผมอ่ะ ไม่ไล่ก็รัด
แสดงว่าเป็นความรักที่
เออ
แป๊บเดียว
อะไรวะแป๊บเดียว
รักแบบข้ามคืน
อ๋อหรือว่ารักเขาข้างเดียวหรือเปล่า
น่าจะเป็นแบบเนื้อคู่มาแค่ช่วงระยะเวลา
อ๋อโอ้
สั้นๆ
ผมว่าทำไมมันถึงไม่ไล่ผมสักทีงูตัวนี้วะ ไม่ไล่ก็รัดหน่อยงูเอ้ยเจ้างู
ไม่ได้ก็รัดหน่อย
เออในความฝันนะ เออผมเลย <laughs> โอ้งูตัวนี้มันเข้าฝันผมทำไมมันไม่ทำงานมันไม่ทำงานทำการเลยผมบอกงงนะ โอ้ FC ผมรู้สึกเสียใจอย่างมากครับที่มันไม่ไล่ผมอ่ะเออ ไม่เข้าฝันผมทำไมก็ไม่รู้ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ถ้าไม่ไล่ก็รัดผมหน่อย
นอน
เออ
บ้านช่างพงนะฮะ
เออ นะครับ FC
ฝันนะพี่น้อง
อืม
ฝันเห็นงู
ฝันผมโมโหมากเลยนะโมโหมากเลย
ฝันเห็นงูอยู่ตรงกิ่งไม้
อืม
นะครับแล้วทีนี้
แปลกใจ ทำไมมันถึงไม่ไล่ผม
ผมว่านะ
<laughs> ไอ้งูห่าเนี่ยไม่รู้ผมด่า <laughs> ตัวว่าเขาต้องขออภัย
ขนาดฝันนะ
FC นะผมก็ใช้ คำไม่สุภาพหน่อยนะเขาต้องขออภัยด้วย
ขนาดฝันว่างูเห็นงูแล้ว
<laughs>
ฝันเห็นงูแล้วงูก็ยังไม่รัด
งู
งูยังเกาะต้นไม้อยู่
ถ้าเป็น เออมันไม่ทำอะไรเราก็นิ่งเฉยมันโอ้งูเอ้ยว่ะ
แสดงว่า ใช่ใช่ไหมตรงที่เราจะไปถ่ายเมื่อวานนี่
น่าจะใช่นะ
น่าใช่เลยผมว่านะเออ
น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นงูนั่นแหละ
งูก็มีใจอยู่หรอกมีใจอยู่งูน่ะแต่ว่าไม่แสดงกัน
นั่นแหละวันนั้นเขาบอกว่าเขาอยากจะเดินมาหาอยู่แต่ว่าเขายังแต่งตัวยังไม่สวย
เออ เออ เออ
อ๋อเออโอ้ยอุ้ยมันคล้ายเรื่องจริงนะ
เออ เออ จริงดิ
อุ้ย
ใช่ไหมพี่เอก
เออ ผม
เรื่องจริง
นี่นะ FC ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ
โอ้ผม ครับผม
พอดีว่ามีสาวคนหนึ่งนะสาวแม่ม่ายเนาะ
เออ เออ ลูกติด
เออ แม่ม่ายลูกติดนะฮะ
เออ แม่ฮ้างมหาเสน่ห์
นะฮะ FC สาวแม่ฮ้างมหาเสน่ห์
แม่น
แม่ม่ายดิ แม่ฮ้างยังไงอะ
แม่ฮ้าง แม่ฮ้าง
แม่ม่ายคือผัวตายเนาะ
เออ แม่ฮ้างเรา
เออ
อันนี้ผัวยังไม่ตาย
ผัวเราป๋า
พอดีว่ามีสาวแม่ฮ้างมหาเสน่ห์
โอเค ครับผม
นะครับ อยู่ตรงบริเวณใกล้ๆ ที่ทำงานของเรา
ครับ
ใช่
ซึ่งเขาก็มี
ความ
ลูกหนึ่งคน
โอ้ย ดักเลย ดักเลย
แล้วทีนี้ <coughs> เขาก็หน้าตาสละสลวยน่าดู
โอ้ อันนี้แหละตัวเสียงูตัวเมื่อคืนนี่แหละ
เขาก็หน้าตาสะสวยนะครับ พี่บ่าวไทโส้ก็ไม่มีคู่
เออ
ที่กำลังหาคู่อยู่
เออ
นะ ถ้าได้คุยกันผมว่าอาจจะหลงรักเขา
โอ้โห
นะ
ไม่ เขาอ่ะน่าจะรักเราเดี๋ยว
เหรอ
ตามดูเขาน่าเป็นงูตัวเมื่อคืนนี่แหละผมว่าเนี่ย แต่เขาไม่ทำอะไรนะ นิ่งนะ
แต่ถ้ารักกันเนี่ย มันมีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
เดี๋ยว
คือพูดภาษาเดียวกัน
โอ้
ภาษาโซ่เหมือนกัน
ไม่ยากเนาะ
เออ มันเข้ากันได้เลยเรื่องภาษานี่
เออ ไม่ต้องไปแปลอะไรมากมาย
โอ้ ถ้าเขาไปอยู่บ้านเรานี่ พี่บ่าวไทโส้เอ้ยไม่อยากจะพูดเลย
เออ บรรลัยเลยแหละ
อ่ะ แล้วอ่ะ บรรลัยเลยเหรอ แจ๋ว
ไปใครสินะ
นี่นะ FC โซ่ก็ไม่สบายนิดหน่อยเนาะ
ครับผม
เห็นเมื่อคืนนอนหนาวนะ
นี่ เดี๋ยวยา
มันบรรยากาศมันเปลี่ยนเนาะ
เออ หนาวเย็นมากเนาะ
เออ ก็เลยไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะ FC
ครับผม
ก็อาจจะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นิดหน่อย
เดี๋ยวต้องซัดยาเช้านี้ใส่ทิฟฟี่ก่อน เอกกี้เอาทิฟฟี่มาฝากมือเนี่ย thank you thank you ที่เอายามาด้วย
โอ้ ผมเตรียมหมดแหละยา
เออ นั่นแหละ พอแล้ว ผมบอก
หาโรคเตรียมมา
ผมพูดว่าขอบคุณมากก็แค่นั้นเอง <laughs> ผมบอกว่า เออ ขอบคุณมากแค่นั้นเอง ก็ใช่ยาวเลยนะคุณนะ
เอา ถ้าพี่ปวดหัวปวดท้องผมมี
เออ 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 ดี
ความหมายผมอะ
ยังไม่จบเลย ยังไม่จบนะ ยัง
ไม่เต็นท์นั่นมันกระพืออย่างเลยนะทำอะไรในเต็นท์น่ะ
ทำอะไรนะ
ฮะ ผมพับผ้าห่ม
เต็นท์เขาไว้นอนเธอไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ
ผมพับผ้าห่ม
มันใช่หรือเปล่า มันปิดประตูม่านประตูม่านหน้าต่าง
โอเค FC ครับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับผม
เลยนี่
รอ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเรื่องเล่าอีกครับผม
อ่ะครับผมก็จบเหมือนกันนะ
ครับ รอ รอคุณเอาได้ครับ สวัสดีครับ
เสาลุงดีครับผม